I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ฟาบินโญ่ยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้แต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งและทีมอื่นจะประมาทเราไม่ได้ ฟาบินโญ่นะครับกองกลางชาวสัมผัสบราซิลของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาพูดถึงทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์สามอันดับแรกในฤดูกาลนี้หลังถูกทางสื่อจ่อไมค์ถามว่าคุณคิดว่าทีมไหนบ้างจะมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ โดยฟาบินโญ่ก็ได้กล่าวว่าในเวลานี้สถานการณ์การลุ้นแชมป์นั้นยังมองกันไม่ออกหรอกนะครับเพราะแต่ละทีมกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการขับเคี่ยวเพื่อให้ทีมของตัวเองนั้นก้าวขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุดของตารางคะแนนโดยในนัดที่แล้วนะครับทุกทีมต่างก็เก็บสามคะแนนสำคัญได้ครบทุกทีมและลิเวอร์พูลของผมนั้นก็สามารถเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ สามศูนย์ ซึ่งมันก็เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆและผมยังสามารถยิงได้หนึ่งประตูในเกมเกมนี้อีกด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง โดยณตอนนี้ความชัดเจนในกลุ่มทีมนำมีโอกาสพังอาจคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษของผมนั้นโดยส่วนตัวมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีคือสองทีมที่มีโอกาสมากที่สุดในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลของผมนั้นผมมองว่าน่าจะเป็นตัวสอดแทรกและมีโอกาสลุ้นแชมป์เช่นเดียวกันถ้าหากมีความคงเส้นคงวาและเกาะกลุ่มผู้นำไปจนถึงช่วงท้ายของฤดูกาล สำหรับตัวผมแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งที่น่ากลัวอยู่เสมอแม้ว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ลีกได้เกือบทุกฤดูกาลแต่ทีมของพวกเขานั้นก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆและนี่เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วที่พวกเขาเสริมทัพด้วยเงินหลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์ทั้งสองฤดูกาลแน่นอนว่าทีมที่เคยคว้าแชมป์ก็คือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดแต่การที่เสริมทัพด้วยเม็ดเงินมหาศาลย่อมทำให้ทีมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นตามไปอีกและแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากของลิเวอร์พูลที่จะเข้ามาบีบความห่างชั้นให้แคบลงได้เพราะทีมของเราก็ไม่ได้เสริมทัพแบบยิ่งใหญ่เหมือนกับทีมของพวกเขา ถัดมาอีกทีมที่ผมมองว่าน่าจะเป็นเชลซีที่ฤดูกาลนี้เสริมทัพได้อย่างน่าสนใจไม่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้และการได้ลูกากูกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งนั้นนะครับก็ทำให้พวกเขามีกองหน้าที่ไว้ใจได้และลูกากูก็จะช่วยทีมเก็บแต้มได้อย่างเป็นกอบเป็นกำแต่โชคดีนะครับในเกมที่พบกันลูกากูยิงประตูทีมเราไม่ได้ฟาบินโญ่หัวเราะออกมาและตอนนี้เชลซีก็ยังไม่แพ้ใครเลยและอยู่บนหัวตารางคะแนนเช่นเดียวกับเรานะครับดังนั้นความชัดเจนของคะแนนกำลังแสดงความแตกต่างระหว่างทีมลุ้นแชมป์กับทีมตำแหน่งฟุตบอลยุโรปน่าจะชัดเจนหลังจบเกมนัดที่ห้าในช่วงสัปดาห์นี้ ผมยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีคือทีมเต็งแชมป์อย่างไม่ต้องสงสัยแต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทลิเวอร์พูลเพราะในตอนนี้ทีมของเราก็กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหลังจากได้เวอร์กิล ฟานไดค์โจเอลมาติปและโจโกเมสกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งผมยอมรับตัวเดียวดีว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์แต่การที่ลิเวอร์พูลได้ต่อสัญญาผู้เล่นแกนหลักของทีมเกือบครบทุกคนรวมถึงตัวผมด้วย ที่จะฝากอนาคตไว้กับทีมทีมนี้ผมเชื่อได้ว่าเรายังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งและไม่ควรที่จะประมาททีมของพวกเราตอนนี้เราก็แค่เล่นตามสไตล์ของพวกเราและเก็บคะแนนไปเรื่อยๆให้ทีมของเราได้เกาะอยู่ในกลุ่มผู้นำเอาไว้ให้นานที่สุดและเมื่อถึงช่วงท้ายของฤดูกาลหากทีมของเรายังอยู่ในตำแหน่งที่มีลุ้นผมก็เชื่อได้ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้และผมก็อยากจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลอีกสักครั้งและหวังว่าเราจะไปได้สวยในฤดูกาลนี้ฟอร์มยกกล่าวทิ้งท้าย เชมี่ กาเลเกอร์นะครับกล่าวยกย่องคาวินฟิลิปเหมาะสมกับตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลคนใหม่เป็นอย่างมาก จิมมี่ คาเลเกอร์อดีตกองกลางของลิเวอร์พูลและพิธีกรทางช่อง Sky Sports ก็ได้ออกมาพูดถึงความสามารถอันยอดเยี่ยมของคาวินฟิลิปซูเปอร์สตาร์ของทีมยูงทองลีดยูไนเต็ดว่าเป็นนักเตะที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งกับการเป็นนักเตะกองกลางคนใหม่ของลิเวอร์พูลและจะเป็นการแทนที่ตำแหน่งของจินี่ไวนัลดุมได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มันก็ติดอยู่เพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นก็คือทางลีดยูไนเต็ดคงไม่มีความคิดที่จะขายนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขารายนี้ออกจากทีมไปง่ายๆอย่างแน่นอนโดยจิมมี่ กาเลเกอร์นะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านรายการ Sky Sports Premier League ซึ่งเป็นรายการวิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเมื่อรายการวิเคราะห์มาถึงเกมการแข่งขันระหว่างนิวคาสเซิลกับลีดยูไนเต็ดนั้นตัวของจิมมี่ กาเลเกอร์ก็ได้ออกโรงวิเคราะห์โดยชื่อว่าคาวินฟิลิปนะครับมิดฟิลด์ของลีดยูไนเต็ดเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและได้การยกย่องอย่างสูงในศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงที่ผ่านมาอีกทั้งนักเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ก็ยังเป็นนักเตะแกนหลักของทีมชาติอังกฤษในยุคปัจจุบันและยังสามารถพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ได้อีกด้วย และด้วยความสามารถในระดับสูงขนาดนี้ทำให้ตัวของเขานั้นอยากเห็นลิเวอร์พูลคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า พร้อมชี้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้สำเร็จก็จะทำให้กองกลางลิเวอร์พูลถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นอย่างแน่นอนผมคิดว่าเขายอดเยี่ยมที่ผ่านมาเขาโดดเด่นและคงเส้นคงวาและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในแผงกองกลางของลีดยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลควรแสดงความชัดเจนว่าอยากได้ตัวเขาแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะย้ายทีมในช่วงกลางฤดูกาลและไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากมีข้อเสนอเข้าไปจริงๆฟิลิปจะต้องเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนเพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีกว่าและได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในทุกๆฤดูกาล และตอนนี้ตัวเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นดังนั้นเขาก็จะมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมกว่าจินี่ วานเดดุมที่เคยทำเอาไว้กับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนและแผงกองกลางของลิเวอร์พูลจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง โดยทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาพูดถึงติอาโก อัลคันตารากองกลางคนสำคัญของลิเวอร์พูลในงานแถลงข่าวที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้ว่าทุกคนกำลังจะได้เห็นฟอร์มระดับเทพของติอาโก อัลคันตาราอย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้แม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเขาจะโชว์ฟอร์มการเล่นได้ไม่ดีตามที่หลายฝ่ายตั้งความหวังเอาไว้เพราะเขาได้รับบาดเจ็บหนักในเกมพบกับเอเวอร์ตันและต้องพักยาวถึงสามเดือนรวมไปถึงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ต้องพักอีกเกือบเดือนทำให้การลงสนามของเขานั้นไม่ต่อเนื่องแต่สำหรับฤดูกาลนี้นะครับเขาถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องทั้งจากตัวจริงและตัวสำรองและฟอร์มการเล่นของเขาก็กำลังดีวันดีขึ้นจนได้รับคำชมจากสื่อต่างๆมากมาย ตอนนี้เตียโก้กำลังสนุกสนานกับการเล่นฟุตบอลที่ลิเวอร์พูลและกำลังก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมอีกครั้งและเชื่อได้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนจะต้องได้เห็นฟอร์มการเล่นที่แท้จริงและเป็นระดับโลกของเตียโก้ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน สื่อดังฝรั่งเศสเชื่อว่าจอร์จิโน วานเดดุมอดีตสตาร์ดังลิเวอร์พูลกำลังจะหมดสภาพที่ปารีสแซงต์แชร์แมง มีรายงานจากหนังสือพิมพ์ชื่อดังในประเทศฝรั่งเศสอย่างเลอปาริเซียงที่ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างใกล้ชิดและได้มองเห็นถึงฟอร์มการเล่นโดยรวมและการใช้ชีวิตของจอร์จิโน วานเดดุมที่ประเทศฝรั่งเศสโดยระบุว่าสถานการณ์ของวานเดดุมณเวลานี้กำลังเข้าสู่ช่วงที่เป็นอันตรายและเขาอาจจะหายไปจากทีมในไม่ช้านี้เพราะความสามารถของเขานั้นยังไม่ดีพอสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมง โดยในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดนะครับที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเผชิญหน้ากับคลับบรูกในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยเปแอสเชนะครับทำได้แค่เสมอกับทีมดังแห่งเบลเยียมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและในเกมนัดนั้นจอร์จิโอ วานเดรุมถูกทางมาริโช โปปิชิโนดึงเข้าออกจากเกมตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกโดยตามปกติแล้วผู้จัดการทีมมักจะไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นออกจากสนามตั้งแต่ครึ่งแรกถ้าหากนักเตะคนนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ก็มีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่เกินจะรับได้ดังนั้นการที่วานเดรุมถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงครึ่งแรกนั้นมองได้อย่างเดียวว่าเขาเล่นได้อย่างย่ำแย่และต่ำกว่ามาตรฐานและถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังอย่างแท้จริงสำหรับนักเตะที่เคยเป็นเสาหลักของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยหลังจากจบเกมที่เปแอสเชเสมอกับคลับบรูกโดยทางด้านสื่อก็ได้ให้คะแนนความสามารถของเจนี่วานเดรุมเพียงแค่สามคะแนนจากคะแนนเต็มสิบเท่านั้นนะครับและตอนนี้เขาก็ต้องพยายามดิ้นรนอย่างหนักในเกมลีกภายในประเทศเพราะดูเหมือนว่าสถานการณ์ในตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของเขานั้นมีความไม่แน่นอนอีกต่อไปแล้ว โดยเกมล่าสุดนะครับที่พบกับแกมองฟุสนะครับก็มีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นและไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมนัดนี้ ดังนั้นสื่อรายนี้จะมองได้ว่าบอนเดดุมมีโอกาสสูงมากที่จะเสียตำแหน่งตัวจริงภายในทีมไปและอาจจะได้นั่งอยู่บนม้านั่งสำรองแบบถาวรทางด้านอดีตเพื่อนสนิทของเจนี่วานเดดุมก็ได้ออกมาพูดแบบเดียวกันนะครับว่าการย้ายออกจากลิเวอร์พูลสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยสัญญาระยะยาวถึงสามปีนั้นถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของไวนัลดุมนั่นเพราะหากตัวเขารู้ว่าการย้ายทีมในครั้งนี้ของเขานั้นผิดพลาดและต้องการย้ายออกจากทีมในฤดูกาลหน้ามันก็อาจจะสายเกินไปเสียแล้วเพราะตอนนี้ไวนัลดุมอายุสามสิบเอ็ดใกล้สามสิบสองปีซึ่งแน่นอนว่าคงไม่มีสโมสรไหนกล้าทุ่มเงินคว้าตัวไปร่วมทีมอย่างแน่นอนครั้นจะรอให้หมดสัญญากับเปแอสเชอีกครั้งเมื่อถึงตอนนั้นตัวเขาก็อายุสามสิบสี่ปีให้แล้วซึ่งนั่นก็จะทำให้ไม่มีสโมสรไหนกล้าเซ็นสัญญานักเตะอายุมากเช่นเดียวกันดังนั้นสถานการณ์ของไวนัลดุมกับเปแอสเชณตอนนี้ถือว่ายากลำบากและเขาอาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลอีกเลยถ้าหากสถานการณ์ของเขายังคงเป็นแบบนี้ แต่ถึงนั้นนะครับการที่ตัวเขาออกมาบอกว่าการย้ายสู่ทีมปารีสแซงต์แชร์แมงของเขานั้นคือการย้ายทีมในอุดมคติของเขาและเป็นการตัดสินใจด้วยตนเองผมก็จะไม่ขัดข้องอะไรกับความคิดของเขาแต่ผมจะขอยืนยันอีกครั้งว่าการตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลนั้นมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์อดีตเพื่อนร่วมทีมชาติชุดยูสิบหกปีของเจนี่ ไวนัลดุมกล่าวกับสปอร์ตวิทเนส และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับสถานการณ์ของเจนี่ ไวนัลดุมที่เปแอสเชณตอนนี้โดยสื่อบางเจ้าใช้คำว่าหมดอนาคตแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าไวนัลดุมจะหมดอนาคตกับเปแอสเชจริงหรือไม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่สิบแปด กันยายนนะครับวันนี้ขอเชิญแฟนๆนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับแอดมินเม้งขออนุญาตเป็นผู้นำเชียร์สามทุ่มพบกันนะครับ